ขณะนี้นะครับ รีสอร์ท ก็ว่าง นะครับผมเพราะว่า ยูทูบเบอร์ก็ไปทำบุญกันนะครับผม นี่นะครับไปทำบุญกันตั้งแต่เช้า ออกกันตั้งแต่เช้านะครับผม นี่ ต่างคนก็ต่างเตรียมตัวไปทำบุญกันที่วัดนะครับ ที่วัดดานพระอินทร์นะครับผม นี่ครับ ไม่มี ครับผมนี่ ตอนนี้ ขณะนี้ก็คงจะฟังเทศน์ฟังธรรมหรือ ถวายอาหารแด่พระสงฆ์อยู่นะครับ เช้านี้ นี่ครับคือบริเวณรอบๆตอนนี้เงียบมากเลยครับผม นี่ร้าน พี่เพชรนะครับ น้ำเพชรก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผมนี่ ก็ ครับผม ผมก็ได้กลับ มาทำอาชีพเดิมของผมอีกครั้งหนึ่ง คือคอยดูแล และ คอยเดิน สำรวจนะครับว่า ครับผม มี สิ่งผิดปกติอะไรไหมนั่นก็คืออาชีพรปภ.ซึ่งเป็นอาชีพเก่าของผมครับ นี่นะครับต้องมาคอยดูแล ด้วย นี่ครับ ขณะนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ บริเวณ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้ำเพชรนะครับ นี่นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้ำเพชรนะครับก็ไปร่วมทำบุญที่วัดด้วยนะครับ นี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด ครับผมน้ำเพชรก๋วยเตี๋ยวเป็ด นะครับ นี่นะครับ ไม่มีใครอยู่นะครับ ตอนนี้เขาก็ กำลังทำบุญกันอยู่ที่วัดนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ยังเงียบอยู่นะครับเพราะว่า ยูทูบเบอร์ยังไม่ได้กลับมาจากการทำบุญที่วัดนะครับ นี่นะครับยังเงียบยังไม่มีคนเดินสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้างนะครับเพราะว่า เป็นพ่อค้าแม่ค้า ที่ ไปทำบุญกันมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานหรือเมื่อวันที่13 14 13นะครับนี่นะครับไปทำบุญกันอยู่นะครับ นี่นะครับ บางท่านที่ไปทำบุญแล้ววันนี้ก็อาจจะไม่ไปนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็คือสภาพอย่างที่เห็นนะครับ ยังเงียบสงัด นอกจากพ่อค้าแม่ค้าบางท่านนะครับที่ ไปทำบุญกันมาเมื่อวันก่อนๆวันนี้ก็ไม่ไปนะครับผม นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ พ่อค้า แม่ค้าบางท่าน ก็ไม่ได้ไปนะครับเนื่องจากไปมาแล้วนะครับเมื่อวานซืนนะครับนี่ครับ นี่ขณะนี้ผมก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลป้าแตนนะครับ นี่นะครับ นี่บริเวณหน้าบ้านลุงพลป้าแตนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเงียบมาก นะครับมีแต่พ่อค้าแม่ค้า ที่อยู่ร้านนะครับ นะครับ นี่นะครับ อีกสักพักหนึ่ง ยูทูบเบอร์ที่ไปทำบุญกันที่วัดดานพระอินทร์ก็คงจะกลับมา อีกไม่นานเนี่ยนะครับผม ครับผม